เราดันตี้นี้กันดีไหมอยากหาคอนเทนต์คอนใจทำ
ไป เขาวิ่งปกติแหละ
เร็ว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 
บอกเร็วว่าเราไปตายก่อนเพื่อน
นี่มันจุกจัดเลยอะ
นี่ของแน่นนะยิงไม่ทันดิ
โคบรา
ได้หัวมาสอง
โคบรา
ได้ตัวมาสอง ได้เป่ามาหนึ่ง
It's good.
เอาหัวเอาเอาหัวให้เบอร์หนึ่งไปหนึ่งใบ
Good luck.
เอ้ยในตึกมันมีคนเสียงเท้า
คนนะไม่เห็น
เสียงเท้าเสียงเท้า
อ๋อใช่ใช่อยู่อยู่อยู่
ดาว
ตรงนี้ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะตรงนี้มีตัวหนึ่ง
อื้อหือ
หือ
อ้าวอืม
อื้อหือไปดึงเพื่อน
ตรงไหนอะ
ขึ้นไปดึงเพื่อนละ
เบอร์หนึ่งปีนปีนเข้ามาได้เข้ามาเข้ามาเข้ามา มันอยู่ข้างบนแล้ว
โอเคโอเคโอเค อึ๊บใจ
อ่าขอคนช่วยหนึ่งครับ
มีสองตัวเหรอ
ขอคนช่วยหนึ่งครับ
อุ้ยต้องหูสลิงมีอ่ะ
โอเคครับ
อืมสลิงมีสลิงมี
สวยเพื่อน
หมดยัง
หมดหมดหมดตีนี้หมด มาไหมไม่มา อ๋อวิ่งไปละ
หนูเห็นสลิงอ่ะ
อือหือเอ็ม
โคตรเลย
อาร์ เอดับ หัวเตะครับผม อ๋อไม่น่าไม่ใส่สโคป ใส่กระสุนทำลายอยู่
เอ้า เพื่อนผม เอฟ ซี เลยครับ
อยู่ตรงไหนอะ
อืม
ผม เอฟ ซี คนนี้เนี่ย SY Gaming ครับ
ซะงั้นนะ
ตอนดูคลิปประจำเลย
ซะอย่างนั้นนะ
ตรงนี้นะ
เบอร์หนึ่งอยู่ตรงไหน
คอยเนอร์ครับคอยเนอร์
เล่นก่อนเล่นกัน
คอยเนอร์
ได้เรามีนะ
โอเคครับผมรู้เรื่องครับ
โอ้ไม่นอก
อืม
เตรียมอะไรครับ
หลังหินใกล้มี
ถ้า
ยิงนะครับ
หิน
มันวิ่ง
โอเค
ใกล้ดาว
มา
ตัววิ่งดาว แล้วตัวลงหินอีกตัวนึง
ฝั่งโน้นมีนะครับฝั่งโน้นมีนะ
น่าจะเจ็บ ดาวหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
ว้า
ลองพิษ
ไม่เห็นเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ง้างระเบิดเหรอ
จะน็อกครับ จะน็อกแล้ว
โอเคไปละ
น็อก ตายเลยครับ
เก็บของ เก็บของ ตีต้นไม้จะไม่มาหาเราใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เป็นม่วงของม่วงของ
โอ้
นี่
ตอนนี้พี่สาวยิงได้แหละ
คนนี้เอากระสุนม่วงมันตั้งห้าร้อยกว่า
เนี่ยหัวตัวเปล่าเลยอ่ะ
นี่ ขอเป๋า ขอเป๋าเอาตัวไป
ไม่เก็บหมดเก็บหมดไม่มีเหมือนกัน
นี่ครับเป่าเป่าเป่าอยู่นี่ครับ
ขอศูนย์หน่อยขอศูนย์หน่อย
ทำไมคุณน้องเป็นคนอย่างนี้ครับ
ผมให้กระเป๋าครับให้กระเป๋า
ขอด้วยดิ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาไปเลย
ขอด้วยดิ
เอาไปเล่นเลยครับ
ทิ้งพิมพ์เขียวไว้ให้มันแดงให้มันดีใจเหมือนกัน
เอ้ยคนเหรอวะ อะไรวะนะมาเปิดกล่องเฉย
คนดีตานี้
นึกว่าบอทเห็นยืนนิ่งๆเลย
งั้นหนูลงท่อเลยนะ
แป๊บนึงนะครับ
ของใคร
เอ๊ะหูฟังแบตหมดเสีย
โอเคครับผม จำไว้แหละ
เอ๊ะรู้สึกว่านับวันไปต้องทำเสียงเหมือนพี่แพรวอ่ะพี่แพรวชอบทำเสียงขึ้นจมูกอ่ะเสียงแบบคนหายใจไม่ออกอ่ะ
อืม แล้วก็ดูของเหมือนกันเลย อันนี้เพิ่งหัดใช่ไหม ยังไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้
อืม
อันนี้อัดคลิปอยู่ไหมครับ
อืม อ่ะทุกเกมเอ้าเอ้าพิษเอ้า
พี่หนูตายว่ะ
เอ้า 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 เข้าไป เข้าไป คานเข้าไป ตีไทยด้วย
เหมือนคนแล้วนะแต่ว่าไม่ลงอ่ะโคตรเอาเลย
อ่า ถอย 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 เพื่อนระวัง มีคนชาร์จ
มาแล้วแบบ
ก่อแตกอ่ะก่อแตกเลยโอเค
หลัก
ตายนะ
เอ้ย
โอ้โห ยิงทะลุไม่ได้เดี๋ยว
แต่ลุกมา
เป็นน็อกไฟ
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
มา
ยังเลย ยังเลย โอ้โห ไฟ
เพื่อนปาไฟมา
ไม่เสียงไม่แตก
อ่า ใครมี ใครมีฟงมีไฟอะไรไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ถอย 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 ถอย
หนูมีหนูมีลูกนึงมีลูกหนึ่งมีลูกหนึ่ง
มีครับ
ถอย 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 พีทขอ มาไปมา ทิ้งเลย ทิ้งเลย เนี่ยมันยางก่อน อ่า ถ้าจะเล่นแยก แยกยังไงดีวะ สองสองไหม ใครจะอ้อมหลังไหม
อ๋อ
อ้อมหลังคนเดียวเองไปเลย
โอ้ย
โอเคได้ได้ได้
เพื่อนเล่นตรงนั้นแหละ
ไม่ได้แล้วครับถ้าอ้อมหลัง
พีทตรงนั้นเล่นไม่ได้พีท
เที่ยมีตัวมา
มันมีบอมอ้อมหลังไม่ได้
มีต่อมา ถอย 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 พีท ถอย พีท ถอยด่วนเลย
เห็นตัวเดียวนะ
พีท ถอย พีท พีท ฮัลโหล อยู่ทำไมน่ะ เอา
คนตึงเขาไม่หลบกันหรอกนะ
เร็ว เร็ว ถอย ไม่หลบก็แย่ละ
<laughs>
โดนล้อมหน้าล้อมหลังก็ตาย เล่นที่กว้างดีกว่าไป
เวลาถามเขาว่าอัดคลิปไหมเขาจะไม่ค่อยเขาจะไม่ค่อยตอบเท่าไหร่นะเป็นคนอย่างเงี้ย
ปล่อยมันลงปล่อยมันลง
ผมขอ
เป็น
คนดู
คนไป
คนอย่างเงี้ย
ไว้นะ
บันไดเอ้ย
เฮ้ยคน โดนล้อม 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 โอเคมาลงข้างล่างแล้วมันโดนตีนอกยิง
น็อกหนึ่งครับ
สวยครับ ดับได้แล้วครับ
ด้วยด้วยอืม
อืมไม่เข้าหัว
ไม่น็อก
เรียกเลย
ตายหมดเลย
ไหม
เอ้า
Marked a location.
ไม่น่า
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นมา
ขึ้นไปแล้ว
ไม่
ชาร์จแล้วครับ
สองตัว
ได้ไม่ได้
สองแล้ว
คุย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 
ไม่รอด
ไอ้เหี้ยดันเร็วจัด
เราหยาบได้ไง
เตือนนะ
ทิ้งที่พื้นไง
วง
เนี่ย
ไหนอ่ะ
I got
ไหนอ่ะ
น่าไม่ดูอ่ะ
supplies.
โทษทีโทษทีตาถั่ว
อ๋อเขาสาวมาให้ ดู แล้วไปเล่นอะไรให้หมด
คิดดูสิบยี่สิบสามสิบกว่ากระบอกในคลังอ่ะหมดแล้วอ่ะโคตรตึงโคตรเอาโคตรอันตรายอ่ะบอกเลย
อืมเล่นกับคนอื่นหมด กลับมาแล้วขอขอ
ทุกเทจัด แบบ
อะไรเรา
ทุกแมตช์ที่เล่นไปแบบ
เฮ้ยทำไมค้างวะ
วันหนึ่งสิบสิบสิบแมตช์ก็ตกหมดเกลี้ยงเลยโคตรเอาอะบอกตรง
เหมือนฟาร์มตัวเองไม่เล่นไม่ตกอ่ะ คนอื่นเล่นตก ฟาร์มให้คนอื่นเล่นน่ะ
นี่ไหวชิวไหวชิวยังมีคนให้ปล้นของเยอะแยะมากมายไก่กองแต่ว่ามีแค่คนเดียว
เอ้า ทำไมอย่างนั้นล่ะ
สภาพเนาะ
เกินไปหาเบอร์นี่ละ
ใครสุดที่รักสุดที่
อุ๊ยระเบิด
หลายคนเขาเลิกเล่นเกมหมดแล้วนะ
หืมระเบิดเพื่อน
อันนี้ยิงคนเหรอคิดว่าไม่ได้ยิงนะ
เกือบ ยิงคนนี่ เกือบขิดเพราะระเบิดเพื่อนแล้วเนี่ย <laughs> ปาไม่บอกไม่กล่าว
Try
มีนะเขาสลิงมีนะ
เอ้ยตัวที่ผมยิงตายเนี่ยโปรนะ
ตัวไหน ตัววันไอวิ่งขึ้นไปชาร์จเหรอ
ใช่ใช่
ใช่โปรอ่ะ
ทำไมรู้
ไป
เฮ้ย
อุ้ยอื้อหือเวนเอ
รัดคิวอ่ะรัดคิว้ทำไมอะ
ย ตัวนี้มองไม่เห็น
สน
นึกว่ามาดึงกันอยู่
สนแล้ว
ไม่สนอะไรละ
มัน
ตรงนี้มีตรงนี้มี
มันวิ่งเร็วไง
Marked a
ระวังระวัง
ก็เลยรู้
location.
วิ่งมันเหมือนวิ่งกระตุกยังไงอย่างนั้นอะ
เอาผลสลิงไปนะ
ว่ายิงไปไม่โดน
เออใช่ไง อ๋อไม่ใช่โปรหรอก ผมปิงเอง
จริงหรือเปล่า งั้นผมก็เหมือนกันนะ
เออน่าจะปิงแหละ
เอ่อ
Thank you.
ตรงนู้นมีนะระวังนะขออนุญาตเล่นฝั่งนี้
ตึงเลือดกันใจเย็นดิ โอ้หัวแตกอ่ะ
Help!
นี่ไงผีล่วงไปแล้วหนึ่ง
เค อะสุดไฟอ่ะ
เจ็บมาก ดาว น้องได้ไหมเนี่ย โอ้โหทำไมหัวทุกนัดเลยวะ
อยากกินมากเลยฝั่งนี้มาก นี่อย่าไปยืนตรงนั้นฝั่งนี้มันมี ตายก็ตาย
อืมโดนโดนลาดไปเลยนะ
อืม
ได้แค่ช่วยเนี่ย
ตายสองแล้ว
ช่วยต่อสู้
ไม่ได้ฆ่ากันเลยเนี่ย
โคตรตึงโคตรเอา
Thank you.
หัวแตกเลยยิงไม่โดนตัวเลยตัวเมื่อกี้ เกิน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวด้านผมเหลือตัวเดียวเลย
วิ่งชาร์จเหรอ
ใช่วิ่งชาร์จแล้ว
โอเควิ่งชาร์จ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอ้โห ไม่เข้าตัวเลยพีทเอาไปยิงดิ
ไม่เล็งสักคน
ตายไหม
เฮ้ย
หมดหมด
นั่นแหละครับโคตรโคตรตึงโคตรเอา
หนูสาววิ่งไปยิงมาน่ะ
ไว้ใจพีทไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะมันเล่นด้วย
Thank you.
อะไรอ่ะ
เล่า
อะไรอ่ะ แล้วอ้อมไปเหรอ
บ่นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ศพผมนะ
ตาย
ไม่ใช่ศพผมไม่ใช่ศพผม
ไม่เล่นด้วยเล่า ทำไมอ่ะขอไม่ได้เหรอ
ก็ให้ตลอดนี่
หลังจากที่ป่วยเสียงหนูมันไม่ใสเท่าตอนแรกๆอ่ะ บอกเลยตอนแรกๆหวานเจี๊ยบกว่านี้อีก
เปลี่ยนนิดเดียว
ใช่มันเปลี่ยน
เสียงจะได้เข้มขึ้น เสียงหล่อขึ้น
เสียงเข้มขึ้นเนอะแบบว่าโคตรหล่อเลยอ่ะ
อ่า มีคนมีคนนอกกระมีคน
โคตรหล่อเลย
เดี๋ยวเราก็นอกไม่รู้ว่าคนหรือบอท
รู้แล้ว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  มองไม่เห็นได้ยินอะไรเลยเดี๋ยวขึ้นเขาก่อน
นอกข้างล่าง
ขอเวลาสักครู่
ดาวหนึ่ง
ตาย อยู่ตรงไหน mark ด้วยดิเวลาเล่นน่ะ
Watch out!
นี่นี่นี่
ให้เขาได้รู้ตำแหน่งหน่อย อย่าให้จุก
ดาว
เอาพี่ แย่งกันอีกแล้วว่า
อืมอะไร
Okay.
แย่งอะไรอีกแล้วเราอะฮะ หมดหมดดึงมาเลย
หนูอุตส่าห์เล็งรอมันตั้งนานอ่ะ
โอเคเดี๋ยวดึงเอง <laughs> เล่นรออะไร ไม่ยิงอะ อะไรเนี่ยเราฮะ ยิงไม่ได้แล้วหาว่าลาด เย่ว่ะ
ใจร้ายอ่ะเดี๋ยวอุตส่าห์เล็งเล็งกำลังยิง เลย
Thank you.
นั่นแหละ เล็งนานโดนฆ่าไปเด็ก เหมือนคนที่พีชอบนั่นแหละ เล็งมาโดนฆ่าไปเด็ก
เออ ร้องไห้นะเนี่ยร้องไห้นะเนี่ย
<laughs> เอ้า เล็งทำไมเยอะแยะ ไม่บอกเขาเลย
เจ็บจี๊ดไปถึงขั้วหัวใจ
อ่า
แต่พอคุยไปสักพักหนูก็ไม่เอาก็งงตัวเองเหมือนกัน
ให้พีชอะไรเดี๋ยวเนี่ย เนาะ จากงั้น ทำไมเป็นคนอย่างนี้เราอะ
ก็มันไม่ลงล็อกไงคุยแล้วไม่ชอบไง
เราจะไม่ชอบไง มานี่มา มาเอาของมา เอาไป
คำนี้แหละที่ต้องการได้ยิน
I got supplies.
มันมาเก็บเลยของแดง
เหลืออะไร
ของแรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีแชทมาดัน
I got supplies. I got supplies.
มันคงไม่ใช่แชทสุดท้ายหรอก อันน่านะมีมีมีอวดด้วยมีอวดเลยเฮ้ยไม่มีอะไรอวด
ไม่มีอะไรตกเลยพี่ได้ นี่ดูดูดู นี่มีอะไรหมดเลยนี่ดูดิโอ้โห
โอ้โห เอาดีเอาดีเอาดีแคปลงกลุ่มดีเอาดีเอาดีเอาดี
นี่ นี่อวดไหมอ่ะ ให้ถ่ายเลยอ่ะ อ่ะทองไหมอ่ะ
เพื่อนขี้อวดจังครับอะไรเงี้ยเอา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 ให้
อ่ะอ่ะอ่ะนี่
เห็นเอาให้เห็นหมดเลย
I got supplies.
นี่แผ่นดงแผ่นดำนี่เอ้าทิ้งหมดแล้วเนี่ย
เอาให้เห็นหมดเลย
แคปจอเลยอ่ะ โอเค
โพสต์ในกลุ่มทำไมเพื่อนขี้อวดจังครับ
เก็บ นี่ ผมสุ่มสุ่มจนเบื่อละ
เพราะ
คอนเทนต์ไม่ใช่หรอกหาคอนเทนต์ในตัวเอง
<laughs>
หมดตัวกับสุ่มกล่องนี่แหละ เอ็ม วี ไฟ โอ ซี แหละ เก็บได้ปืนเก้ามม แล้วตี้เกิดตรงนี้ไปไหนวะเนี่ย อ่าระเบิด
นี่ไงยิงกันอยู่
อยู่ในเมืองหรือเปล่า ในห้องน้ำหรือเปล่า
สวัสดีแคนไอซีครับผม
มันยิงตรงไหนอะ
เอ้ย ซี ไอ
Marked a location.
ซี ไอซี
ที ไอซี
ไอ
เรียกแคนไอซีละ
อุ้ย
สไนเดีย
อุ้ย เออ
แล้วก็เล่นสไนเดีย
ใช่ไหม
ลุกกับตะเกีย ตรงกำแพง
ตัวไหนไม่รู้ เรียกเพื่อนเบอร์สอง
ฝั่ง
Marked a location.
อ้อมไปแล้วกัน
มันยิงใคร มันยิงใคร
นี่
ตรงกำแพง
Watch out!
อยู่ตรงกำแพง
เห็นเห็นมันปาระเบิดใส่ตรง เนี้ย
Watch out!
ตรงเนี้ย
Watch out!
ใช่ครับ
น่าจะกำลังบอกกัน มีจริงด้วย ดาวหนึ่ง ได้เพื่อนไปไหนก่อน
Watch out!
เจ็บมาก
ยิงเข้าหัวเลย
Help!
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ตอนเจียยิงอ่ะ
ยิงยิงยิง เพื่อนยิงฟรีอ่ะเพื่อนยิงฟรีอ่ะ
ตั้งกำแพงก่อน
ตรงไหนวะ
หลังกำแพงยิงกัน
โอ้ยิงไม่ได้
Marked a location.
แป๊บนะ
โอเคกำลังไป
อยู่กำแพงอ่ะอยู่ กำแพง
Watch out!
หลังกำแพงครับ
กำแพง
ใกล้ๆผมมีหนึ่ง
หมดที่นี้หมดเลยที่หนึ่ง
โอเคตีมไปไหม
เพื่อนยิงฟรีเลย
ก็ลองเอาไปเอาไป
ตายแล้วครับตายแล้วเหลืออีกที่หนึ่ง
ไอ้สัตว์ ซ้ำ
วิ่งลงเหรออ๋อเห็นแล้วเหรอ
รีบซ้ำเลยนะ
อืมวิ่งเข้าตรงหมอน
ผมเห็นตัวหนึ่งอยู่เนินเนี่ย
Watch out!
เห็นมันวิ่งเข้าสโมกตัวหนึ่งอ่ะ
ถ้ามันมันมีสองตัวครับมีสองตัว
อุ้ย
เหลือสองตัว
Help!
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นบนเขา
ตรงไหนตรงไหน
อ๋อสองตัวที่เราน็อกไปเนี่ย
แล้วมันขึ้นไปบนเขา บนเขาบนเขา
โอเคครับ
บนเขาสองตรงต้นไม้ศพกันอีกตัวหนึ่ง สามตัวเลย คือเป็นใจเดียวกันยิงลุกมายิงพร้อมกันกลัวไม่ได้คิวดีเกิน
ไอซีทั้งที่เลยนี่หว่า
เนี่ยเห็นสติลไม่ได้เห็นสติลไม่ได้
ซีไอ
ซีไอ
เห็นสติลไม่ได้
อืม
ไอ้นี่ที่ที่หัวแคนเพื่อนทีไออ่ะ
เสียงใครเหรอ
ใช่
โอ้โหนอนแล้วละเว้ยเลย
ไม่
อือหือ
เฮ้ย
ไม่ทันวิ่งโล่งเกินลองใช้ก็ได้หมีเงย
มีวิ่งไปแล้ว
อืมอืม
วิ่งโล่งเกินเมื่อกี้เสียเลย